สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผมวันนี้นะผมจะมาสอนวิธีการปั้มไลค์โพสต์ของ Facebook นะผมขั้นตอนแรกนะฮะให้เราไปที่ Google นะผมพิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะฮะ เราก็เข้าเว็บไซต์ตัวแรกตรงนี้เลยนะผม นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้สมัครสมาชิกก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะผมก็กรอกข้อมูลตามที่ตัวเว็บแจ้งนะฮะเพื่อสมัครสมาชิกฟรีนะครับผม ผมก็จะลงชื่อเข้าใช้งานรหัสของผมเลยนะฮะ พอเราลงชื่อเข้าใช้งานมาแล้วนะผมนี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์หลักของเรานะผม ให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะฮะเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราจะใช้งานนะผม ก็ในตัวหมวดหมู่นะผมก็จะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆนะผมมีครบทุกแพลตฟอร์มเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook นะผม YouTube TikTok ไอ จี Twitter Telegram นะครับผม แล้วก็สามารถเลือกใช้งานได้ตามความต้องการของเราเลยนะฮะ ผมก็จะเลือกเป็นตัวปั้มไลค์อิโมจิอันนี้นะครับผม หลังจากที่เราเลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปเราก็มาเลือกบริการกันต่อนะฮะ ก็ในส่วนของบริการนะผมตัวปั้มไลค์อิโมจิจะเป็นอิโมจิต่างๆนะผมที่เราสามารถใช้ปั๊มได้นะฮะผมจะเลือกเป็นอิโมจิรูปหัวใจแล้วกันนะผม หลังจากที่เราเริ่มหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะฮะก็เขาจะให้เราไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนะฮะเดี๋ยวผมจะโพสต์ใหม่ลงไปตรงนี้เลยนะฮะ นี่นะผมสมมติว่าผมจะใช้เป็นโพสต์นี้นะฮะตัวโพสต์ของเราต้องตั้งค่าเป็นสาธารณะให้เรียบร้อยด้วยนะครับผมถ้าเราไม่ตั้งค่าโพสต์ให้เป็นสาธารณะจะไม่สามารถปั๊มได้นะฮะ หลังจากนั้นเราก็กดโพสต์ลงไปได้เลยครับผม เราโพสต์เรียบร้อยแล้วนะผมให้เราไปที่ตัวเลขนาฬิกาเวลานะครับผมเรากดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้มาเลยนะผมนำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แล้วเราก็มาเลือกปริมาณกันเลยฮะ ก็ปริมาณห้าสิบนะผมแค่เพียงห้าบาทเท่านั้นเองนะผม กดสั่งซื้อเลยนะครับผม เรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะขึ้นว่าระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วแบบนี้นะผม ก็แสดงว่าเราสั่งซื้อเสร็จแล้วนะที่เหลือเราก็แค่รอยอดไหลเด้งนะครับผม ก็สำหรับตัวนี้นะผมมันจะเป็นใบเสร็จของเรานะฮะถ้ามันขึ้นแบบนี้มานะครับผม ก็ใบเสร็จก็จะแจ้งข้อมูลต่างๆตัวโปรแกรมที่เราเลือกใช้งานไปนะผมอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้นะผม เราจะมีเลขรหัสตัวนี้นะฮะอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเรานะผมในกรณีที่เกิดปัญหากับตัวโปรแกรมนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปติดต่อกับแอดมินของเว็บ เค เอ็ม เอ็ม ได้นะฮะ ก็แอดมินนะผมสามารถติดต่อได้สองช่องทางนะผมก็จะมีทั้งติดต่อผ่านไลน์นะผมตรงด้านขวามือตรงนี้นะฮะหรือว่าอีกช่องทางนึงก็คือติดต่อฝ่ายสนับสนุนที่หน้าเว็บไซต์นะครับผม ก็สามารถใช้งานได้ทั้งสองช่องทางเลยนะผมแอดมินก็จะคอยแก้ปัญหาให้เราได้หมดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้านะผมยอดไม่ขึ้นนะผมยอดขึ้นช้านะฮะ แล้วก็สำหรับช่องทางการเติมเงินนะผมเว็บ เค เอ็ม เอ็ม นะผมมีช่องทางการเติมเงินครบทุกช่องทางเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ของทุกธนาคารนะผมดูนี่ Wallet อังเปา Wallet บัตรเดบิตบัตรเครดิตก็ใช้งานได้ทั้งหมดเลยนะฮะ แล้วก็ต่อมาแล้วผมเว็บเคมีแนะนำเพื่อนด้วยนะผมเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเราแล้วผมส่งให้เพื่อนและใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับผม ถือว่าดีมากๆเลยนะฮะตรงนี้ เราลองเข้าไปดูตัวโพสต์ของเรานะผม ตอนนี้นะฮะยอดไลค์เราก็เริ่มขึ้นมาแล้วนะครับผม นี่ก็ขึ้นมาเร็วมากๆเลยนะผมก็ตอนนี้อยู่ที่ สี่สิบแปด ไลค์แล้วนะฮะ สำหรับคนที่มากดไลค์เรานี่จะเป็นชาวต่างชาตินะครับผม อิโมจิของเราก็จะได้อิโมจิตามที่เราเลือกเราไปเลยนะฮะเราเลือกอิโมจิรูปหัวใจเราก็ได้อิโมจิรูปหัวใจมาแบบนี้เลยนะครับผม สำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะจะเป็นตัวโปรแกรมที่ช่วยในการเปิดการมองเห็นได้ดีนะฮะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้ตัวโปรแกรมนะผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ